อ่าสวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพามาดูบรรยากาศการตีหมีนะครับตัวแรกของเซิร์ฟ หกสิบสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิลระดับพลัง หกสิบสาม ล้าน ในการเล่น สามสี่ วันแรกเนี่ยนะครับจะตีหมีแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เป็นหมีตัวแรกของเซิร์ฟที่เปิดเลยนะของเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟ หกสิบสอง นะครับพวกเราชาว Drifter Family นะครับผม จะเริ่มตีหมี ตัวแรกกันปะเดี๋ยวเราเข้าไปใน Discord ของกิลกันดีกว่านะครับไปดูบรรยากาศว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
หมดแล้ว
ต้องช่วยกันแทงแล้วล่ะ
แทงไปยืนหน้าหมีนะครับ
อย่าเพิ่งเดินเข้าใกล้หมีนะครับรอเขารอเข้าพร้อมกัน
อยู่หน้าวงหน้าวง
มันตีแรงขนาดไหนเขาเนี่ยไอหมีเนี่ย
ไม่รู้
ใครเดินเข้าไปใครเดินเข้าไป
เอาเลย
นั่นไง
ไม่
นั่นไงใครครับ
ประตูมันปิด
ประตูปิดครับถ้าถ้า
ใครเดินเข้าไปประตูปิดเลย
ไอเนี่ยตัวต้นไม้อ่ะ
อ่ะดูชื่อเลยครับดูชื่อดูชื่อได้เลย
ตีเลย
ตีเลยตีเลยต้องตีเลย
ไม่ทันครับต้องตีเลย
เนี่ยมีคนไม่ฟังอีกแล้ว
บอกแล้ว
ครับดีครับ
เฮ้ยแต่แป๊บเดียวตายดูเลือดดิ
เดียวตาย
เฮ้ยดวนดวนดวนมีอะไรกดให้หมด
ตีแรกเติมแล้ว
มีอะไรกดให้หมด
เอ็มไอมาแล้ว
ใครไม่ได้
รอดูชื่อขึ้นครับ
ใครไม่ได้ลงก็
ฮิวไปฮิวไปอุ้ย
คิวเราไหมเนี่ยได้
ระวังคน
ระวังพุ่งโดน
ระวังคนระวัง
โอ้ยลบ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 
เอ้า
ไม่มีใครหลบเลย
เอาแล้วผมไม่มีเลยว่ะ
ไม่มีใครหลบเลย
กระเด็นเป็น
ทำไมเขาค้างหรือว่าเขาเขางง
เอาฮิวไปเอาฮิวไปอย่างฮิว
ช่วยกันตีเราช่วยกันตีเราจะตายแล้ว
แตกแล้วจะแตกแล้ว
มีเดียวทุกคน
ใช่แหละชนะแล้ว
เลือดจะหมดเก็บสีเขียวเขาได้นะครับสีเขียว
อยู่ได้กรอบไหมเนี่ย
น่าน่าน่าจะ
ไอ้กรอบมันนี่
ไม่ได้ตอบไม่เลยวะ
หน้าหน้าจอพี่อย่างค้างเลย <laughs> ขนาดเล่นในคอมนะ
กดชำระล้างด้วยกดชำระล้าง
อ่ะเข้าเข้าเข้าไปดูดครับเข้าไปดูด
กดชำระล้างครับกดชำระล้างด้วย
อืม
อ๋อ
กลับจะเพิ่งกลับใครตีอ่ะกลับมาดูดก่อน
กำลังจะ
กลับมาดูดหนีกันครับ
เขาเขาดีเลยกันห้านาทีนะเขาบอกในดิสพูดช้าเกิน
แต่อันนี้เดี๋ยวต้องต้องไปคุยนะครับเมื่อกี้รู้สึกจะชื่อ พี เอ็ม อะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เก้าเก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่อ
ชื่อ
สลัดสลัดเก้าเก้า
อ่าอ่าอ่าชื่อชื่ออะไรครับที่เข้าไปก่อนอันอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้นะเสลอนะครับ
อยู่หน้าวงแล้วหน้าวง
อืมต้องคุยครับเพราะว่าอันนี้มันแค่ตีหมีมันไม่เป็นไรนะแต่เดี๋ยวไปทำสงครามกันแล้วแบบ
ตายเลยนะ
แบบนี้ไม่ไม่ไม่ได้นะ
ไม่เห็นชื่อ
ที่มาของคำว่านี่ไงที่มาของคำว่าเปิดก่อนได้เปรียบไง เสียเปรียบ
เข้ากันหมด
ไม่แล้ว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 คนแล้วเพื่อนเพื่อนที่มารอเขาก็ไม่ได้เข้าอ่ะเนี่ยเขาจะรอเข้าเข้าไม่ได้เนาะ
อีกเจ็ดคน
จริงๆใจใจพี่อยากจะให้หยุดตีด้วยแต่นี่มันหยุดไม่ได้ไงมันต้องรอหมีขวาดให้เรียบไง
อืมใช่พี่
แหละไปแล้วน่าจะได้ก่อนเลยมั้ง
เก้าเก้าเก้า
แหละมันแหละ
ใช่ปิดเลย
อ่ะลองไปคุยครับต้องต้องลองไปคุยครับว่าเขาไม่
ถ่ายถ่ายคลิปได้ไหม
ไม่ไม่ฟังประชาสัมพันธ์อะไรเลย พี่ถ่ายไว้ พี่อัดอัดวีโอไว้
ไม่ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่สลัมนะสลัมอยู่หลังนะ
แอบ
สลัมยังตะโกนอยู่เลยนะ
อันดับหนึ่งเหรอ
ไหนดูสิดูรางวัลหน่อยดิ
ใช่เย่เย่
ได้กรอบรูปปะเนี่ย มันได้กรอบว่ากรอบรูปอย่างที่เขาว่าปะเนี่ย
ไม่ถึงสี่สิบคนด้วยสามสิบสามคน
อืม ก็รีบตีขนาดนี้
อ่าจดจดชื่อไว้หน่อยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายถ่ายรูปไว้อะ
อะไร
ได้อันดับที่ห้าเฉยเลยอะ
เอส
ก็เดี๋ยว
ครับ
รอบสองก็ให้อีกพวกที่เหลือมาเข้ามาก็ได้
อืม
เออต้องต้องต้องคุมพฤติกรรมอะเฮ้ย อันนี้ใครตีสองวะชื่ออะไร เฮ้ยเดฟสามตึงจัดเลย
ทำไมแทงได้อันดับน้อยจังอะ
ไม่ได้โก
ถึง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 กับหลุดนะครับ ถึงกับหลุด อ่ะก็นี่บรรยากาศค่าเร็วเกินนะครับ แล้วก็มีคนทะเลอร์ทะล่าเข้าไปในวงหมีด้วยนะครับ ยังเข้ากันไม่ครบทั้งกิวเลยนะ เข้ามาแค่ สามสิบกว่าคนเท่านั้น